เกมห้ามแตะอะไรเลยทั้งนั้น จะเล่นได้ดีที่สุดในขณะที่คุณนั่งอยู่ อ้าว จะยืนเล่นก็ไม่ได้
Hey!
อะไร
I need to take a bathroom break. Just stay here for a minute.
โอเค
What? Did you ask what that panel's for? Oh yeah, don't worry about that panel.
อันนี้นะ
Just stay here. I'll be right back. And don't touch anything.
โอเค เห็นแต่มือนะฮะ เป็นอะไรทำไมไม่ออกมาคุยให้เต็มเต็มหน้า ให้เราอยู่นิ่งๆ ไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา มันเป็นเกมที่มีหลายฉากจบนะฮะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกทำอะไรก็ได้เพื่อให้ได้ฉากจบมาใช่ไหม คือเราจะอยู่แบบเชื่อฟังเขาก็ได้ หรือว่าจะซนอย่างนี้ก็ได้ มีสวิตช์ขึ้นมาอันหนึ่งอือฮึคืออะไรอ่ะโอ้ <laughs> ไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่อง ไม่ได้แตะแรงนั้น เกิดอะไรขึ้น เหมือนระเบิดนิวเคลียร์ลง แต่เรายังปลอดภัยอยู่ สามเจ็ดศูนย์ศูนย์คืออะไร เฮ้ย ไปห้องน้ำนานจัง เดินไม่ได้ฮะ reset ได้ไหม I love mushroom คืออะไร เอามันรูปนี้นี่นะ เห็ดเนี่ยนะ อ๋อ หนึ่งฉากจบ ใช่ไหม แล้วมันก็ reset ใหม่ เขาไม่กลับมาแล้วใช่ไหมเนี่ย เก็บอันนี้ได้ เก็บไปไหนอะเก็บแล้วปาได้ อ๋อปากับที่เดิม คืออะไร อ๋อขยะเหรอ เก็บแล้วทิ้ง อ่ะฮะ เก็บให้หมด ทิ้งขยะ อ่ะฮะ ตรงนี้อีก อืม เออเออเออ
Thanks for picking up all that trash. The station director would fire me on the spot if she saw what a mess this place was. Okay, I'll be back in a minute.
โอเค หยิบไขควง หยิบค้อน แล้วก็ทำงาน แดงแดง ฟ้าแดง ฟ้าฟ้าแดง แล้วก็มีตัวเลขโดนขีดค่านะฮะ เอาไปใส่ตรงไหนอะแล้วไขควงอยู่ไหน ไขควง กดเลยได้บ้าง reset เหรอ อ๋อ ฉากจบจริงด้วย สองอันแล้วฮะ ทำครบหนึ่งครั้งต้องมากด reset เพื่อจะได้ฉากจบ กดอะไรได้บ้างนี้ ขยะเก็บแล้ว เลขหก ไขควงน่าจะมาไขตรงนี้หรือเปล่า ทีวี เออเครื่องนี้เปิดได้ เขียนว่าอะไร collect ลูกศรชี้ ซ้าย ขวาบน ซ้ายบน ซ้ายล่าง คืออะไรอ่ะ แปดสองหกเจ็ด ตรงนี้ก็มีอีกฮะ สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ ตรงนี้กดได้ไหม กดไม่ได้ ไขควงอยู่ไหนอะ ครั้งที่แล้วเรากดปุ่มนี้ แล้วก็ยืนยัน แต่ครั้งนี้มีอันนี้โผล่ขึ้นมาด้วย เออเอานี่ไงไขควง กดไปเรื่อยๆหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ไขตรงนี้ไขตรงนี้ โอ้โห อะไรเยอะแยะเนี่ย เขียวแดงน้ำเงินเหลือง หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะ หาอะไรที่มันเกี่ยวข้องกัน มีสีเขียวแดงน้ำเงินเหลือง อันนี้หรือเปล่า เขียวแดงน้ำเงินเหลืองเหมือนกัน แต่ดูไม่ออก เอ๊ะเอ๊ะมันน่าจะมี ลำดับของมันแน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ยช้าๆดิดูไม่ทัน มันเริ่มจากไหนอะ คือน่าจะเป็นการกดเรียงตามสีที่มันขึ้นแต่ว่ามันเร็วเกินไป อาจจะไม่ใช่ ไขควงไขอะไรได้อีก อันนี้ได้ไหม ได้ อ่าฮะ เออหนูเนี่ยนะ แดงเหลืองเหลือง น้ำเงิน หรือเปล่า แดง เหลือง เหลือง น้ำเงิน เออขึ้นเครื่องหมายอะไรเอ่ย เฮ้ย กดถูกเปล่าเจ้าหนู ปุ่มข้างในทำอะไรอะ ต้องให้เจ้าหนูกดใช่ไหม ปุ่มข้างใน เออเมื่อกี้ผมกดถูกไหม รีเซ็ตได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ แสดงว่ายังทำไม่ครบ เอาใหม่เอาใหม่ ไขควงมา ไขนี้ออก เออ ค้อน มีรูป อ๋อ ทุบอันนี้ ได้ไหม ไม่พัง อันเนี้ย ทุบตรงนี้ มันต้องทุบกระจก ทุบอะไรสักอย่างหนึ่ง คือเอาเครื่องพังเลย ปรินเตอร์พัง อ้าว อ๋อ แสดงว่าถูกต้อง ทุบจนพังฮะ คลิกไม่ได้ละ เย้ ได้แม็กมา อ้าว ไม่ได้เป็นฉากจบแฮะ เป็นอุปกรณ์ครับ แล้วก็รีเซ็ตใหม่ มีแม็กมาเพิ่ม ค้อนทุบอะไรได้อีกบ้าง ค้อนออกมาหน่อย กดอันนี้ซ้ำได้ไหม อ๋อ นี่ไง อ้าว ไฟดับ ฉากจบแล้วเหรอ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ดัมมี่ มีปุ่มเพิ่มขึ้นมา เออ
And then more buttons.
ปุ่มเพิ่มขึ้นมามากขึ้นอีก What?
And then more buttons.
อือฮะ มาทำไมเยอะแยะ กดจนกว่าจะถูกใช่ไหม
And then even more buttons.
เหลืออีกสองอัน กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถูก อันไหน อันไหน
Until at last there were so many buttons to press that Stanley wasn't sure he could press them all.
กดให้หมดเลย โอเค ได้ครับ เขาบอกว่าเราไม่แน่ใจ กดให้หมดเลย กดให้หมดเลย ครบแล้วครับ เออ
And then he did.
เขากดจริงด้วย ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ คุณทำได้ สแตนลีย์ แล้วฉากจบเหรอ สแตนลีย์ นี่มันเป็น Easter egg จากเกมนู้นใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้เดือนเมษาปี สองพันหนึ่ง มันยังมีอันนี้ที่เรายังไม่เข้าใจ จุดที่เป็นสีนะฮะ แล้วก็ตัวเลข แล้วก็แฮมสเตอร์ตรงนี้ อืม อันนี้ด้วยยังไม่ได้กดเลย อ๋อ นี่หรือเปล่า นี่ไง หนึ่ง แล้วก็หนึ่งหนึ่ง เออ ไม่ใช่สิ มันมีหก โดนขีดฆ่าไปอันหนึ่ง แล้วก็มีรูปดาว ไม่ได้กดตามนี้ แต่ลองกดดูก่อน แล้วก็หนึ่งหนึ่ง ผิด เลขหกหกหกคืออะไร ตรงนี้เปิดยังไง แม็กมาทำอะไรแม็ก หยิบไม่ได้ด้วย ต้องหยิบกระดาษไปหรือเปล่า ไขป้ายลงมา เอ้าไขได้ โธ่เอ้ย เออ <laughs> หนักกว่าเดิมอีก เอ้ย เอามีเวลาจำกัดเหรอ เออ เดี๋ยวนะ บี ดี หนึ่ง ดี เจ็ด สี่ คืออะไร บี ดี หนึ่ง ดี เจ็ด สี่ มีคำใบ้ไหมเนี่ย มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ บี ดี หนึ่ง ดี เจ็ด สี่ ทุบไปเลยได้ไหมเนี่ย ไม่ต้องใช้งานมันละนะฮะ อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ เหมือนต้องเอาการ์ดเสียบ เหมือนต้องใช้การ์ดเสียบ ไอ บี เอ็ม แต่มีตัว C ติดอยู่ฮะ ไอ ซี บี เอ็ม โอ้ มันหลายเรื่อง คือตอนนี้ <laughs> ปฏิดประต่อไม่ถูกแล้วอ่ะ เฮ้ย คลิกอะไรอีกแล้วอ่ะ โจชัว สามหนึ่งหนึ่ง สามเก้าเก้า สองสามหกสี่ แล้วสูตรฟิสิกส์สูตรคณิตตรงนี้คือเลิกพูดได้เลย <laughs> ถ้าต้องให้ผมมานั่งแก้นี่จบเลย มันมีเลขหกตัว แต่เป็นเลขหนึ่งสองสามหมดเลย เอาจากตรงไหนใส่ มันก็มีแค่ตรงนี้อ่ะ หรือว่าใส่อันสุดท้ายเลย สามหนึ่งสอง สองหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งสอง สองหนึ่งหนึ่ง ก็ไม่ใช่ มีอะไรอยู่ อ๋ออ๋องัดได้โถเอ้ย เบอร์โทรศัพท์ แผ่นดิส ซิตี้บูม อ้าว ใส่ตรงนี้เปล่า แผ่นดิสเหมือนเป็นตัว จุดชนวน ใส่ตรงไหนอะ ไม่มีที่ใส่ฮะ แปะไว้ก่อน เบอร์โทรศัพท์ เอ่อ อันนี้ อันนี้ โจชัว สามหนึ่งหนึ่ง สามเก้าเก้า สองสามหกสี่ โจชัวไหนก็ไม่รู้ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย การ์ดอยู่นี้ อันนี้คือวางสายไปแล้วเหรอ การ์ดนี้ เออ โอ้โห รหัสมอส <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวสิ คำใบ้มันเยอะมากๆ แต่ไม่รู้จะเอาตรงไหนมาโยงกับตรงไหนดี คิดไม่ออก แผ่นดิสก็ใส่ไม่ได้ ใส่ตรงไหนได้บ้างแผ่นดิส อู้ <laughs> ไม่น่าจะเกี่ยวกับไอ้พวกนี้นะ ค้อนทุบตรงนี้ กดแล้วอะไรเอ่ย เออ เออ what เออ เออ Illuminati หรือเปล่า กุญแจ นาฬิกาทราย ผมอยู่ที่ไหน นี่คืออะไร อ๋อ นี่ reset ได้ True Ending ฮะ โอ้โห ฟลุกมาก <laughs> สายพังของ พังทุกอย่าง ทุบโต๊ะ ทุบไปให้หมด ทุบ ทุบปุ่ม เออเอาอีกแล้ว ซนจนได้เรื่อง ได้มาอีกฉากจบหนึ่งนะฮะ เหมือนเป็นเอเลี่ยนนะครับ เป็นชีวิตของเครื่องตรงนี้ ปุ่มมันเพิ่มขึ้นไหม เพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดอัน อืม แต่ปัญหาคือตัวเลขตรงนี้แหละ ที่เราต้องมาแก้กันนะฮะ มันน่าจะมีผลแน่นอนกับฉากจบ โอเคครับ คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ